ทหารเยอะมากเลยนะ ตรงนั้นนะ แต่ว่าของมาเก็บ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเลย เพราะว่าของวัดมันเยอะ มีทหารเฝ้าด้วย ว่าอันนี้เป็นงานวัดนะ
ไม่ต้องซูม ไม่ต้องซูม เอาลง ลง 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 ลง
นี่นะครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ เป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็จะเอามาเก็บแล้วเราก็ไปดูกันเลย
เดี๋ยว เอาไว้นู่น นู่น นู่น ไว้ตรงนู้น มาทางนี้ ทางนี้ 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 มาทางนี้ โดนรถเขาด้วย
ทางไหน
นู่น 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 ข้างในนู่นเลย ออกมาข้างนอกวะ มันอยู่ทางนี้
แล้วมันหนักนะ
ตรงไปเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ กองเหล็กนั่นแหละ
นี่บ่
เออ นั่นแหละ นู่น นู่น ข้างในนู่น นู่น
นี่พาลงมา
โอ้โห
พอแล้ว พอแล้ว
ตักกันเลย